เรื่องต่อไปนะครับก็คือหลาย ๆ ท่านก็มักจะงงกับผมนะครับคุณคริสหรืออาจารย์คริส ผมจะรู้ได้ไงครับว่าคำไหนเนี่ยที่เป็น ซี เอช เนี่ยเป็นเสียงชอช้างและเป็นเสียงคอควายครับผมก็บอกครับว่าก็เหมือนเดิมครับเราก็ต้องหานะครับผมแหล่งที่มีการออกเสียงที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ให้เขาออกเสียงให้เราแล้วเราก็แค่พูดตามทันทีครับอย่าลืมนะครับเราจะต้องใช้ปากของเรานะครับพูดตามจะได้จำในหัวได้ อย่างเช่นตัวอย่างครับ C H A O S ครับ C H A O S แปลว่าอะไรครับแปลว่า ความยุ่งเหยิงความชุลมุนวุ่นวายนะครับเขาออกเสียงว่า chaos นั่นเองครับไม่ใช่ chaos นะฮะไม่ใช่ chaos chaos นะฮะเขาออกเสียงว่า chaos ครับผมที่จริงแล้วคำว่า chaos นะครับเป็นนามนะฮะของวงนะฮะบอยแบนด์อยู่วงหนึ่งครับก็คือตืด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  chaotic นั่นเองครับแต่วง chaotic เนี่ยนะครับเขาไปเปลี่ยนการสะกดจาก C H A O T I C เป็นตัว K นั่นเองครับ chaotic ก็คือ adjective ของคำว่า chaos ที่แปลว่าความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั่นเองครับและอีกหนึ่งคำนะฮะที่เราเจอกันบ่อยๆที่บ้านเรานั้นมักจะใช้กันผิดนะครับก็คือคำว่าสถาปนิกครับออกเสียงว่า architect นะครับคล้ายๆวันนี้นะครับคุณอานั้นไปกินส้มตำมาแล้วท้องเสียนะครับก็เลยอาขี้แตกเลยทีเดียวนะครับ architect ก็แปลว่าสถาปนิกครับซึ่งทุกวันนี้นะครับชาวไทยบางคนนึกว่า architect architect ฝรั่งก็งง architect architect คืออะไรอันนี้จะเป็น C C H จะเป็นคอควายครับแล้วก็ต้องระวังเลยนะครับว่า architect คือสถาปนิกเนี่ยนะครับ แล้วสถาปัตยกรรมเนี่ยมันคือ architecture นะฮะซึ่งบ้านเราเนี่ยนะครับไปถามฝรั่งบางทีนะครับว่าคุณเป็นสถาปนิกหรือเปล่าไปถามเขาว่า excuse me are you an architecture คุณเป็นสถาปัตยกรรมหรือไม่ฝรั่งบอกเอ้านี่อะไรครับเนี่ยเห็นคนเป็นรูปปั้นได้ยังไงครับซึ่งอย่าลืมนะครับว่าคำว่ารูปปั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคำนะครับที่บ้านเราออกเสียงกันผิดบ่อยๆนะครับ S T A T U E ไม่ได้ออกเสียงว่า statue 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 นะครับเขาออกเสียงว่า statue เหมือนกับ hashu hashu statue นั่นเองครับผม statue ก็คือรูปปั้นนั่นเองครับแล้วรูปปั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของอะไรครับของพวก architecture สถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยนะฮะดังนั้นครับอย่าลืมนะครับว่า architecture สถาปัตยกรรมส่วน architect เนี่ยนะครับก็คือสถาปนิกนะครับอ่า คำต่อไปครับคำพวกนี้เลยฮะคำที่เป็นพวก sy นั่นเองครับหรือคำที่มีตัว y นะครับเป็นตัวที่สองเนี่ยนะฮะในภาษาอังกฤษครับเรามาลองดูตัวอย่างครับน้ำเชื่อมเป็นต้น น้ำเชื่อมเนี่ยนะครับบ้านเราก็ไปออกเสียงอะไรครับไซรัปไซรัปแต่เคยทราบนะครับว่าภาษาอังกฤษนะครับที่จริงแล้วเขาออกเสียงว่าอะไรนะครับ syrup นั่นเองครับถูกต้องฮะ syrup syrup ก็คือน้ำเชื่อมครับแต่อย่าลืมนะครับผมเคยไปลองแล้วนะฮะที่ร้านไอศกรีมใจกลางเมืองกรุงเทพ downtown Bangkok มาแล้วก็ลองไปเล่นดูครับกับพนักงานครับ เอ่อหนูจ๊ะเดี๋ยวพี่ขอ syrup นิดนึงได้ไหมจ๊ะเอ่ออะไรนะคะขอ syrup นิดนึงจ้ะเอ่ออะไรฮะขอไซรัปจ้ะเออไม่พูดตั้งแต่แรกละคะดังนั้นนะครับอย่าลืมครับคุยกับคนไทยก็ต้องเป็นไซรัปแต่ถ้าคุยกับฝรั่งนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ออกเสียงว่า syrup มีพี่น้องชาวไทยหลายๆท่านมาบอกผมว่าแต่คุณคริสครับผมเคยเห็นชาวสิงคโปร์เขาพูดว่า hey I want to have some syrup ล่ะ ก็ถ้าคุณอยากจะเลียนแบบทางนั้นก็ได้ครับก็คุณก็พูดไซรัปแล้วก็ใส่ลาไปด้วยแต่จะฝากไว้ด้วยนะครับว่าที่จริงแล้วมันต้องออกเสียงว่า syrup นั่นเองครับ เหมือนอีกหนึ่งคำครับก็คือเข็มฉีดยาที่คุณหมอและคุณพยาบาลประเทศไทยทั้งประเทศเลยนะครับออกเสียงว่าไซลิงไซลิงหรือสลิงสลิงไซลิงเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ออกเสียงว่าไซลิงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฝรั่งเขาจะนึกว่าคุณจะเอาเขาขึ้นสลิงห้อยโหนในโรงพยาบาลสิครับ ที่จริงแล้วนะครับคำว่าเข็มฉีดยาเขาออกเสียงว่า syringe นั่นเองครับ syringe เหมือนกับนักร้องเนี่ยนะครับโรสสิรินทิพย์นั่นเองครับแต่คุณใส่เป็นโรส syringe นั่นเองครับผมอย่าลืมนะครับคุยพี่น้องชาวไทยใส่ลิงก์ไม่ว่านะครับแต่ถ้าฝรั่งมาก็ต้องเปลี่ยนเป็น syringe ให้ได้นั่นเองนะฮะคำต่อไปนะครับในแก๊งนี้ก็คือคำนี้ครับเนื้อร้องของเพลงนั่นเองครับต้องขอบคุณมากนะครับคุณฮิวแกรนต์เนี่ยนะฮะถ้าคุณจำได้ครับคุณฮิวแกรนต์เนี่ยเคยเล่นนะครับในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือ Music and Lyrics นั่นเองครับหนังที่มีเพลง All I wanna do is find a way back into love Lyrics นั่นเองครับหนังเรื่องนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับเพราะก่อนหน้านี้พี่น้องชาวไทยออกเสียงว่า lyric กันเต็มไปหมดเลยเนื้อร้องต้องเป็น lyrics นั่นเองครับถึงแม้หนังนี้ออกมานานแล้วบ้านเราก็ยังออกเสียงว่า lyric กันเยอะนะครับดังนั้นครับ lyrics แล้วถ้าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษวันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า you have to learn from music and lyrics ครับเรียนรู้นะครับจากดนตรีและก็เนื้อร้องของเพลงสิครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทุกวันนี้นะครับเวลาชาวไทยไปประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะฮะ พี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับผมทำให้ชาวสิงคโปร์รู้เลยครับว่าใครคือคนไทยโดยที่ไม่ต้องโชว์พาสปอร์ตเพราะว่าเราแค่อ้าปากนะครับถามเขาว่าถนนช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดที่ประเทศสิงคโปร์นั้นอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับเราแค่บอกครับว่า uh, excuse me where is Orchard Road ชาวสิงคโปร์บอกอ่า you come from Thailand ล่ะ How do you know อ่า because Thai people are only country that say Orchard ที่เหลือในโลกก็จะพูดว่า Orchard กันหมดแล้วครับถูกต้องครับ เอ อาร์ ดี นะครับคำที่ลงท้ายด้วย เอ อาร์ ดี เนี่ยบ้านเราสำเนียงเรานะครับจะไปสลัดใส่สระอากันไปเนี่ยนะครับแต่อยากจะบอกนะครับว่าของฝรั่งภาษาอังกฤษจะใส่สระเออกันหมดครับ Orchard นั่นเองครับ Orchard Road Orchard Road Orchard แปลว่าสวนผลไม้ครับก่อนที่นะครับเมืองช้อปปิ้งหรือถนนช้อปปิ้งในสิงคโปร์นั้นจะกลายมาเป็นถนนใหญ่มโหฬารแบบนี้นะครับเขาเคยเป็นสวนผลไม้ที่ใหญ่โตมากครับเขาถึงเรียกว่า Orchard Road ครับ Orchard นะครับไม่ใช่ Orchard ที่จริงแล้วยังมีอีกหนึ่งถนนนะครับที่บ้านเราเนี่ยเวลาไปนะครับก็ไปแบไต๋เขารู้ว่าเราเป็นชาวไทยฮะที่ฮ่องกงนะฮะมันจะมีถนนช้อปปิ้งที่เขาเรียกว่าถนนนาธานครับเราไปถามเขา excuse me where is Nathan Road เขาว่าอ่า hey yeah you come from Thailand อ่ะ How do you know again อ่ะสิงคโปร์ก็รู้ฮ่องกงก็รู้ เพราะเราก็เป็นชาติเดียวที่ออกเสียงว่านาธานครับ ชาวโลกก็ออกเสียงว่า Nathan Road นั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อฝรั่งนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสครั้งหน้า เราจะดูนะครับว่าชื่อฝรั่งนะครับ หลายๆชื่อที่เราออกเสียงผิดมีอะไรกันบ้างนั้นฝากไว้หนึ่งชื่อครับ Nathan นะครับ ไม่ใช่นาธานครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Orchard Road ไม่ใช่ Orchard นะครับ เพราะว่า เอ อาร์ ดี ต้องเป็นสระเออครับ ตัวอย่างครับ American Standard ไม่ใช่ American Standard พ่อมดนะครับออกเสียงว่า wizard นะครับไม่ใช่ wizard หรือสุดท้ายนะครับ อย่างเช่น ตัวเงินตัวทองอะครับผม ตัวเงินตัวทองหรือตัวตะกรวดเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าอะไรครับ monitor lizard นั่นเองครับ ไม่ใช่ monitor lizard นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับการพูดภาษาอังกฤษนะครับสำเนียงไทยไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้าเรามีสำเนียงไทยเล็ก ๆ ของตัวเรา เพราะเราเป็นคนไทยเกิดเมืองไทยโตเมืองไทยเนี่ยนะครับ เราพูดได้ครับ แต่ฝรั่งเขาจะเข้าใจเราถ้าเราออกเสียงกันอย่างถูกต้องครับ ดังนั้นครับ เริ่มไปฝึกการออกเสียงกันตั้งแต่วันนี้นะครับและตอนนี้หมดเวลากันแล้วครับ พบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ